ว่าอะไรกูมึงเป็นไรเนี่ย
เฮ้ย
มึงเป็นอะไร
เฮ้ยมึงอย่าชี้หน้านะเว้ย
ทะเลาะข้างหัวกันมึงเกรงใจเขาไหม
ก็เกรงใจอยู่แล้วมึงเป็นอะไรกู
เฮ้ย
เป็นอะไร เป็นอะไร
ไม่เกรงใจก็เลยก็นั่งหัวโดดเนี่ย
ก็กูรู้แล้วเขาว่าอะไรกูลึก
ไม่รู้
เฮ้ย
มัน
นี่ใจเย็นก่อน ใจเย็น นายอ่ะใจเย็นเลย
อย่าไปใส่ลูกนั้นเลยฝาด
ไม่ใช่มะม่วง
โทษครับ
ไม่เป็นไรคนไม่รู้ไม่ผิดเราไม่ถือ นะ คงดีใจแหละจะได้ยศนะเดี๋ยวเราจะมอบยศให้ถ้างั้นก็
ครับ
เดี๋ยวมาใกล้ๆแล้วก็จับต่อกันเลย
เอาได้ครับ จับต่อครับ
อ่ะนะ
อิมานิ
ตั้งใจมานี้
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวา
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้มาถวายสังฆทาน
ก็บอกให้จับต่อกัน
บ้ามึงติ๊งต้องบ้า
อะไรของมึงเนี่ย
หมายถึงว่ามาใกล้ๆจะได้ยินว่าเราพูดอะไร
อ๋อ
อ่ะนะ สัพเพ ทิโย
ไปให้พรเขาซะแล้ว
นี่ขึ้นยถาก่อน
วันนี้มาเป็นซิงเกิล
จะได้ดังๆไง
อ๋อครับ
พุ่งๆอ่ะนะตั้งใจตั้งใจไม่เล่นแล้ว ด้วยอำนาจแห่งเราเทพประธาน จะขอมอบยศ ให้กับสมชาย
บัญชา
บัญชา และก็ บรรลัยไววอด
ฮะ
ยศ
ยศใหม่ อ๋อมียศด้วย
จำไว้เลยจำไว้เลย
ให้เป็นทหารรักษาพระองค์นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
โอ้ขอบคุณครับเจ้า ได้เป็นทหารแล้ว
แล้วพี่